พลังแห่งการทำสมาธิ กุญแจสู่การเปลี่ยนแปลงภายใน ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและสิ่งรบกวน การทำสมาธิอาจดูเป็นเรื่องที่ยากและต้องใช้ความพยายามอย่างมาก แต่แท้จริงแล้วมันคือเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างยิ่งในการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากภายในสู่ภายนอก หากกฎแห่งแรงดึงดูดคือการดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาจากโลกภายนอก การทำสมาธิก็คือการสร้างโลกภายในที่สอดคล้องกับความปรารถนานั้น การทำสมาธิไม่ใช่แค่การนั่งเงียบๆหรือควบคุมความคิด แต่เป็นการฝึกฝนที่จะสังเกตความคิดและอารมณ์โดยไม่ตัดสิน มันคือการพาตัวเองกลับสู่จุดศูนย์กลาง เพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานบริสุทธิ์และสติปัญญาภายในที่แท้จริงของเรา